ครับสวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสาน แล้วก็เหลา ลูก ตะเลิดนะครับ <laughs> นี่ครับเหลาลูกตะเลิดลูกอะไรนะ
โอ้ขยายหลายทางเลย
วันนี้ก็ รู้ไหมครับว่าผมไปไหน แต่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมไปไหน ขับเจ้าซุปเปอร์เตสครับ หรือ เรียกง่ายๆครับ ฟูโซ่หัวปลาดุก ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> สงสัยจะได้เอาไปถอดแคเรียมั่งเรา แกบอกว่าแกจะเปลี่ยนแคเรียเนี่ย นี่ไง เรามารับเจ้าส้มลายครับ
ขึ้นบนทางได้ไหม
ขึ้นข้างในเลยแล้ว เองก็ค่อยไปจับสายไฟนิดเดียว ผมจะตีวงโอ้เคยได้เจอส้มลายนานแล้วนะ ประมาณ2 ปีแล้วมั้ง <laughs> 2 ปีอีกแล้ว
ส้มเลย
ไอ้บ้า <laughs> ใส่
ไม่ใช่เกียร์
เกียร์ว่าว เราสับเกียร์ว่าวเลยนะ จะสตาร์ทติดไหม
ทำไมพูดแบบนั้นแบบมันเสื่อมแล้ว
ไม่ มารับตัวเจ้าส้มลายกลับบ้านนะครับ โอ้ แน่นอน ไปล้างอีกนิดหน่อยหรือเปล่า <laughs> โอ้ ร้อนด้วยวันนี้ <laughs> ไอ้เราบอกแล้วให้เอาสายพ่วงมา
แกมีเครื่องชาร์จ ชู แกมีเครื่องชาร์จแบบ
ไหน
แกมีเครื่องชาร์จแบบ12 โวลต์
เกินไปสายพ่วงวะตรึงเกินมาจอดไว้นานครับ นี่ บอกเราแล้วให้เอาสายชาร์จเอาสายพ่วงมาด้วย ชาร์จก่อนครับ24เลย
6 2 24
บวก ฝั่งนู้น
แดงบวกเนาะ
แดงลบมั้ง
ตุ้ม อะคอยตะเบ็ดยิงพอคอยกรึกชาติวิติด
<laughs>
ชิบหายเลย
เอาเสียบเลย เป็นไรหรอ ชาร์จ24
เฮ้ยก็ต้องปิดก่อนใช่ไหมโอ้ยน้องสวิตช์เวียนน้องแต่ ปะ
เพราะมั้ย
เอาเจ็บแล้วเลยนั่น
เบอร์ไอ้ นู้เวลาไง30 M ลองกระบันมา
ใช้ได้ พี่ดึงสายมาอีกให้หน่อย
<laughs> รอก่อน
รอก่อน 30 นาที
จะคร่าว
ดูพี่ดูไฟ
ไฟมันวิ่งเหรอ
ต้องเปิดฝาไหม
ต้องเหรอ ตัด <laughs> ติดแล้วครับ สุดยอดเลย
เก็บนะ
ไป กลับบ้านเจ้าส้มลาย ทุกคนไม่ได้เจอนานเลยนะ เป็นปีอ่ะ2 ปีอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้วปีอีกแล้ววัสัน ฮะ
ไม่ว่าหวานเสียว
เวียมบ้านมาอยู่ บอกว่า โอเค มารับเจ้าส้มลายกลับบ้านนะครับ โอ้โหมันเท่เลยนะ เมื่อกี้พ่วงแบตอยู่ครับ ดับไม่ได้นะต้องไปดับ <laughs> อยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> ไปเรื่อยๆเอาแต่พูดถึงว่าอันตรายไหมอันตรายนะครับ ย้ายแล้วไม่ดับ ฮะ เดี๋ยวไปได้ครึ่งทางก่อนค่อยดับ ให้มันชาร์จนิดหนึ่ง ครับสำหรับทริปนี้ก็ไว้ฝากไว้เจอกันนะฝากเจอกันทริปหน้านะครับ ทริปนี้ก็